สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอมิ้นนะคะ เป็นการทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2564 นะคะ ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่แทนนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสเนาะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงแบบ general reading นะคะ หรือเป็นการทำนายดวงแบบภาพรวม อาจจะตรงกับใครบางคนบางท่าน อาจจะไม่ตรงกับใครบางคนบางท่านนะคะ ถ้าอันไหนที่ดีก็คอยเก็บไว้ อันไหนที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นคำเตือนละกันนะคะ มาใบแรกกันเลยนะคะ คุณจะเป็นคนที่ทำงานหนักรับทุกอย่างไว้คนเดียว ฉันไหวฉันอยู่ได้นะคะ บางทีมันอาจจะหนักไปนะ ควรจะแจกจ่ายงานให้กับคนอื่นซะบ้างนะคะ บางคนบางท่านมีคนที่คอยทิ่มแทง คอยจะเอาให้ถึงตายหนักอยู่เหมือนกันนะ คุณก็ทำให้เต็มที่ ถ้าอันไหนที่เราทำเต็มที่แล้ว ไม่ถูกอกถูกใจใครหลายๆคนก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเราเต็มที่แล้วเนาะ บางคนบางท่านนะคะ มีปัญหาให้คอยแก้ไข แต่ว่าคุณจะแก้ไขปัญหาเองไม่ได้ ต้องมีคนคอยพาคุณ คอยชี้แนะคุณให้ออกจากปัญหานี้นะคะ บางคนบางท่านงานของคุณเป็นปึกแผ่นมั่งคั่ง บางคนบางท่านนะคะ งานของคุณเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะคะ มีความมั่นคงสูงมากเลยนะคะ เวลาจะทำอะไรต้องระวังนิดนึงนะคะ ใช้สตินิดนึงนะคะ อย่าใช้แต่ความชอบหรือความลุ่มหลงมัวเมาเพียงอย่างเดียวนะคะ บางคนบางท่านนะคะ มีเกณฑ์การมีโชค โชคดี ได้โชค ได้ลาภ ได้สิ่งของมีค่าเข้ามานะคะ โชคดีมากๆเลยเนาะ บางคนบางท่านนะคะ จะมีโลกที่สดใสส่องสว่าง มีความสุขมากๆเลยนะคะ บางคนต้องใช้จิตวิทยาในการควบคุมในการให้ตัวเองไปสู่เป้าหมายที่ตัวเองต้องการนะคะ บางคนบางท่านไม่สนใจวิธีการนะ จะสนใจแต่ผลลัพธ์ว่าได้ตามที่ฉันต้องการไหมอย่างนี้นะคะ ซึ่งจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีนะ มันจะเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราไปสู่เป้าหมายนะคะ ถ้าใช้ในทางที่ถูกที่ต้องทางที่ดีมันก็ดีไปนะ บางคนบางท่านอยากเป็นโสด โสดแล้วดี โสดแล้วปัง แบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะมีแบบ มุ่งเน้นเรื่องเรียน มุ่งเน้นเรื่องการทำงาน แล้วอยู่คนเดียวแล้วมันดี มันสบาย มันมีความสุขเนาะ บางคนบางท่านนะคะ ให้ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ อารมณ์จะแปรปรวนนิดนึง ระวังนิดนึงนะ หรือบางทีอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายงาน โยกย้ายที่อยู่อาศัยก็เป็นได้นะคะ บางคนบางท่านทำงานหนักเหนื่อย แต่มันก็จะแลกมากับผลตอบแทนที่ดี ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทนเหนื่อยเอาเนาะ ยังดีกว่าใครบางคนที่เขาแบบไม่มีงานทำ ต้องคิดในแง่ดีไว้ก่อนนะคะ บางคนบางท่านมีคนคอยทิ่มแทง ต้องใช้ความนิ่ง ความใจเย็นสยบความเคลื่อนไหวนะ แล้วมันจะดี มันจะผ่านไปได้นะคะ ต่อไปนะคะ ขออนุญาตเจาะลึกเรื่องสุขภาพนะคะ มีเกณฑ์การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ทำงานใหม่ๆ มุ่งเน้นเรื่องการงาน มุ่งเน้นเรื่องการเงิน มันก็เลยจะทำให้สุขภาพของคุณไม่ดีได้นะคะ ให้คุณไปมุ่งเน้นหรือให้คุณไปสนใจใส่ใจเรื่องสุขภาพนิดนึงนะ มันถึงจะดีนะคะ เรื่องการเรียนของคุณนะคะ คุณจะสอบได้ คุณจะสอบผ่านนะคะ มีเกณฑ์การสอบผ่านสูง ประสบความสำเร็จสูง แต่มันต้องแลกมากับการที่ตั้งใจเรียน อ่านหนังสือทบทวนความรู้ ยิ่งอ่านมากก็ยิ่งเข้าใจมากนะคะ ต่อไปนะคะ การงานเป็นยังไงบ้างนะคะ การงานนะคะ มีเกณฑ์การเริ่มงานใหม่ มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่นะคะ งานของคุณจะเป็นปึกแผ่นมั่งคั่งมั่นคงเนาะ จะนำมาซึ่งเงินทองนะคะ จะทำให้คุณมีเงินแบบเหลือๆ มีเงินแบบ ให้โดยไม่เสียดายได้นะคะ ต่อไปนะคะ การเงินเนาะ เมื่อการงานดีการเงินของคุณก็ดีนะคะ แต่ต้องระวังนิดนึงว่าคุณอย่าไปกระทบ หรืออย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับหัวหน้า หรือคนที่สูงกว่าเรานะคะ เพราะจะทำให้คุณพ่ายแพ้ได้เนาะ คุณจะรบชนะทุกคน แต่ว่าคุณจะไม่สามารถรบชนะหัวหน้า หรือว่าคนที่สูงกว่าได้ ฉะนั้นไม่ต้องรบนะคะ ทำงานของคุณต่อไป แล้วงานของคุณจะประสบความสำเร็จ เงินของคุณก็จะตามมามากๆเลยนะคะ จะทำให้คุณมีอำนาจบารมี มีเงินเยอะเนาะ การเงินของคุณถือว่าดีมากๆนะคะ ต่อไปนะคะ ดวงความรักของคนโสดนะคะ มีเกณฑ์การคุย มีเกณฑ์การพูดคุยเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนนะคะ บางคนอาจจะคุยลับๆแล้วดี แล้วจะประสบความสำเร็จ ได้เป็นแฟนอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะคะ ดวงของ คนมีแฟนนะคะ ต้องระวังนิดนึงอาจจะมีเรื่องเข้ามาให้คุณวิตกกังวลหวาดระแวงคิดมากได้นะคะแต่ว่าคุณก็จะไม่เลิกกันหรอกก็จะอยู่ด้วยกันและมีความสุขอยู่ด้วยกันแล้วมันจะดี มีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศอาจจะเป็นกระชับความสัมพันธ์ต่างประเทศหรือว่ามีการติดต่อพูดคุยกันเยอะๆแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะดวงสำหรับคนที่มีคู่หรือแต่งงานแล้วนะคะ ต้องระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงนะคะระวังเรื่องอารมณ์แปรปรวนความโกรธความโมโหนะคะถ้าระวังเรื่องนี้มันก็จะ นอกจากนี้ก็จะไม่มีอะไรละเนาะก็จะดีเพราะว่าคู่ของคุณก็จะมีความเที่ยงตรงยุติธรรมแต่อาจจะมีเรื่องให้คิดวิตกกังวลสักเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะให้ระวังเรื่องอารมณ์เนาะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe กดกระดิ่งให้กำลังใจแม่หมอมิ้นด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ